สวัสดีค่ะอ่ะ เรากลับมา สู่เรื่องสุดท้ายของชีตนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อสูตรเคมีนะคะอืม ก็จะเป็นเรื่องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมีทั้งแบบ ง่ายๆกับยากๆปนๆกันในหัวข้อสุดท้ายนะ มาดูเลยค่ะ สูตรเคมีคืออะไร สูตรเคมีคือสัญลักษณ์นะคะ ที่ใช้เขียนแทนธาตุแล้วก็สารประกอบนะคะ เช่น ธาตุ เอ่อ ธาตุออกซิเจนเนี่ยค่ะนักเรียน อ่ะ ธาตุออกซิเจนเนี่ยนะคะ ก็จะมีสูตรเคมีของธาตุออกซิเจนคือ สูตรเคมีของธาตุออกซิเจนคืออะไรคะนักเรียน สูตรเคมีก็คือตัว O นั่นเองนะคะ ดังนั้น O ก็เป็นสูตรเคมีที่แสดงของธาตุออกซิเจน แต่ถ้าสมมติครูบอกว่าเป็นสารประกอบบ้าง ยกตัวอย่างเช่น น้ำ ก็จะมีสูตรเคมีคือ เอช สอง โอ เงี้ยค่ะ เอช ทู โอ นะคะ อันนี้คือสูตรเคมี แสดงแทนธาตุแล้วก็สารประกอบ คราวนี้เวลาเราเขียนสูตรเคมีนักเรียน มันจะเป็น อัตราส่วนโดยโมลคงที่ ซึ่งเราเรียนเรื่องโมลไปแล้วนักเรียน ดังนั้นครูจะทบทวนนะคะว่า เช่น น้ำเนี่ยค่ะ หนึ่งโมลนะคะ มีไฮโดรเจนกี่โมล คำตอบก็คือ สอง โมล ดูจากตัวเลขที่ห้อยใช่ไหมคะ แล้วก็ออกซิเจนกี่โมล หนึ่ง โมลนะจ๊ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ มันจะเป็นอัตราส่วนโดยโมลของไฮโดรเจนต่อออกซิเจนคือ สอง โมลต่อ หนึ่ง โมลเสมออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย สองต่อหนึ่ง ตลอดเลย เราก็ไม่เคยเห็นน้ำสูตรอื่นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ สูตรเคมีก็จะเป็นอัตราส่วนโดยโมลที่มันคงที่ คราวนี้มาดูหัวข้อนะคะ สี่จุดสามจุดหนึ่ง กฎสัดส่วนคงที่นะคะ เขาบอกว่าโมลกับมวลมันสัมพันธ์กันใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าสมมุติเวลาเราได้ผลการทดลองที่มันเป็นมวล เดี๋ยวเราจะต่อไปถึงมวลได้นั่นเอง มาดูตัวอย่างการทดลอง สี่จุดห้า ค่ะ เขาบอกว่าเขาเอาทองแดงกับกำมะถันนะคะ มาทำปฏิกิริยาพอดีกัน มีการทดลองทั้งหมด ห้า ครั้ง หมายความว่าถ้าครูเอาทองแดงมา หนึ่ง กรัมอะค่ะ จะต้องทำปฏิกิริยากับกำมะถัน ศูนย์จุดห้า กรัมเสมอเลยนะคะ ดังนั้นอัตราส่วนโดยมวล รอบนี้โดยมวลนะจ๊ะเด็กๆ อัตราส่วนโดยมวลระหว่างทองแดงก็คือ copper นะคะ กับกำมะถันก็คือซัลเฟอร์ เนี่ย copper ต่อซัลเฟอร์ เราพบว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ เวลาพูดถึงอัตราส่วนให้นักเรียนเอาตัวเลขที่น้อยที่สุดนะคะ หารตลอด ดังนั้นตอนนี้ตัวเลขที่น้อยที่สุดของเราคือ ศูนย์จุดห้า ก็เอา ศูนย์จุดห้า หารตลอด ดังนั้นก็จะเป็น สองต่อหนึ่ง นั่นเอง ส่วนข้อการทดลองที่สองนะคะ หนึ่งจุดเก้า ต่อ หนึ่งจุดศูนย์ อันนี้เป็นตัวเลขอยู่แล้วเนาะ ตัวที่สาม คือเอาค่าประมาณแล้วกันเนาะ มันก็จะเป็นประมาณ สองต่อหนึ่ง หมดเลยนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงได้อัตราส่วนโดยมวลนะคะ ของทองแดงต่อกำมะถันคือ สอง กรัมต่อ หนึ่ง กรัมเสมอนะคะ ซึ่งเนี่ยพอเราได้โดยมวลแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นโมลนะคะ จากอัตราส่วนนะคะ โดยมวลนะคะ ระหว่างทองแดงก็คือ copper กับกำมะถันคือซัลเฟอร์นะคะ คือ สอง กรัมต่อ หนึ่ง กรัมเนี่ยนะคะนักเรียน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นอัตราส่วนโดยโมล เราจะทำยังไงนะคะ เราก็ทำการหารด้วย อ่า เพิ่งเฉลยไปใน อี พี ที่แล้วเรื่องโมลกับปริมาตร วิธีลัดก็คือหารด้วยมวลโมเลกุลของมัน ซึ่งมวลโมเลกุลของ copper นะคะ คือ หกสิบสามจุดห้า ไปเปิดตารางธาตุดูเนาะ ส่วนซัลเฟอร์นะคะ เราก็เอามวลที่เขาให้มาค่ะ หารด้วยมวลโมเลกุลของซัลเฟอร์คือ สามสิบสอง นะคะ กรัมต่อโมล เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ นักเรียนก็ทำการ เอ่อ คิดเลขได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม โมลนะคะ ต่อ ศูนย์จุดศูนย์สาม โมล ประมาณนี้ ซึ่งทอนก็คือ หนึ่ง โมล ต่อ หนึ่ง โมลนั่นเอง เอา ศูนย์จุดศูนย์สาม หารทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียน นอกจากเราจะรู้อัตราส่วนโดยโมลแล้วเนี่ย เราจะสามารถสรุปได้เลยว่า การที่เอาทองแดงอะค่ะนักเรียนมาทำปฏิกิริยากับซัลเฟอร์ จะได้สารประกอบที่เป็นระหว่าง copper กับซัลเฟอร์ ซึ่งเราไม่รู้สูตรหรอกนะ ติดไว้ แต่ตอนนี้หลังจากเราคำนวณจากผลการทดลองแล้วค่ะ เราได้อัตราส่วนโดยมวลคือ หนึ่งต่อหนึ่ง ดังนั้นนะคะ สูตรของเรา x กับ y ก็คือ หนึ่ง กับ หนึ่ง หรือเขียนสั้นๆก็คือ ซี ยู เอส นั่นเอง เนี่ยค่ะ คือการที่เราหาอัตราส่วนโดยโมลได้ค่ะ เราก็จะรู้ว่าสารที่เราสังเคราะห์มาได้ค่ะ x กับ y มันคืออะไร ห้อยอะไรนั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจากตาราง สี่จุดห้า ค่ะ ทำให้เราเนี่ยทราบอัตราส่วนโดยมวลของทองแดงกับกำมะถันนะคะ คือ สองต่อหนึ่ง นะคะ เขาบอกว่ามันยังมีวิธีการทดลองอื่นอีกอะค่ะ ที่จะสามารถได้สารประกอบ เอส ซี ยู X S Y ของครูเนี่ย ก็คือตอนนี้เรารู้แล้วนะว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออีกวิธีการหนึ่งนะคะ ซึ่งปลอดภัยกว่าด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเราใช้สารละลายนะคะ ที่มี copper ทู ion นะคะ ทำปฏิกิริยากับซัลไฟด์ไอออน มันก็จะได้ ซี ยู กับ S เหมือนกันเนี่ยค่ะ แล้วก็มีอัตราส่วนโดยมวลคือ สองต่อหนึ่ง เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจึงสามารถสรุปได้ว่าไอ้เจ้าสารประกอบ Copper ทู Sulfide หรือ ซี ยู เอส ของเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเราจะเตรียมด้วยวิธีการใดก็ตามอะค่ะ จะมีอัตราส่วนโดยมวลนะคะ คงที่เสมอ ก็คือ สองต่อหนึ่ง เสมอเลย เราเรียกแบบนี้ว่ากฎสัดส่วนคงที่นะคะ เราเรียกว่ากฎสัดส่วนคงที่ โดยสรุปแล้วนะคะ กฎสัดส่วนคงที่ก็คือการที่ การที่เราเตรียมสารประกอบใดๆก็ตามอะค่ะ แล้วไม่ว่าเราจะใช้วิธีการใดอะค่ะ อัตราส่วนโดยมวลจะเท่ากันตลอดเลย ไม่ว่าจะใช้วิธีการไหนนะคะ เราเรียกว่ากฎสัดส่วนคงที่นั่นเอง ซึ่งการที่อัตราส่วนโดยมวลคงที่ปุ๊บ พอเปลี่ยนเป็นโมลนะคะนักเรียน มันก็จะได้ค่าที่เท่ากันในทุกครั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรเคมีนะคะ จึงสามารถบอกอัตราส่วนโดยโมลได้ด้วยนั่นเอง คราวนี้มาดูตัวอย่างนะคะ จากในชีตเขาบอกว่าเราเผาโลหะแมกนีเซียม สองจุดหกสี่ กรัมในอากาศ ได้แมกนีเซียมออกไซด์ขึ้นมา เขาเผาแมกนีเซียมอะนักเรียน กับอะไรก็ไม่รู้อะนักเรียน แล้วเขาได้แมกนีเซียมกับออกซิเจน เพราะฉะนั้นในอากาศก็ต้องมีอะไรล่ะคะ แก๊สออกซิเจนที่ทำปฏิกิริยา คือจริงๆในอากาศมีแก๊สเยอะมาก แต่ว่าแสดงว่ามันทำปฏิกิริยากับแค่แก๊สนี้ เราก็จะเขียนแค่แก๊สนี้นะคะ อ่ะ เขาบอกว่าแมกนีเซียมเนี่ยใช้ สองจุดหกสี่ กรัม แล้วเกิดแมกนีเซียมออกไซด์ สี่จุดสี่ศูนย์ กรัมนะคะ ครูถามหน่อย แสดงว่าไอ้เจ้าสารเนี้ยค่ะ สารเนี้ยนะ ที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาได้นักเรียน แสดงว่ามันมีแมกนีเซียมอยู่ในเนี้ย กี่กรัมนักเรียนรู้ไหม ก็คือเนี่ยเราสร้างมาเท่าไหร่ เราใช้มันมาเท่าไหร่ค่ะ มันก็จะเกิดอยู่ในเนี้ย เนี่ยมันจะผสมอยู่ในเนี้ย ศูนย์จุด สองจุดหกสี่ กรัมเหมือนกัน มันจะอยู่ในเนี้ย แล้วเขาให้เดาค่ะว่าในสารประกอบ เอ็ม จี โอ ของครูเนี่ยนักเรียน มีออกซิเจนอยู่กี่กรัม นักเรียนรู้ไหมคะว่าคือกี่กรัม วิธีการง่ายมากก็คือทั้งหมดมันคือ สี่จุดสี่ศูนย์ กรัม แต่มีแมกนีเซียมไปแล้ว สองจุดหกสี่ ดังนั้นก็จะต้องมีออกซิเจนเท่าไหร่จ๊ะ นี่ก็เอา สี่จุดสี่ศูนย์ นะคะ ลบ สองจุดหกสี่ นะคะ ก็จะได้ หนึ่งจุดเจ็ดหก กรัม แสดงว่าการที่เราจะสังเคราะห์สารแมกนีเซียมออกไซด์ตัวนี้ขึ้นมานักเรียน เราก็จะพบว่ามันมีองค์ประกอบของแมกนีเซียม สองจุดหกสี่ ต่อออกซิเจน หนึ่งจุดเจ็ดหก นั่นเอง เนี่ยค่ะ สองจุดหกสี่ ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดหก ซึ่งเราก็ทำการหารด้วยตัวเลขที่น้อยที่สุดก็คือหารด้วย หนึ่งจุดเจ็ดหก ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เราก็จะได้ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ดังนั้นวิธีการหาอัตราส่วนโดยมวลนะคะ เราจะหารด้วยตัวเลข ไอ้ หนึ่งจุดเจ็ดหก ของครูนะคะ คือตัวเลขที่น้อยสุด ทำไมต้องเอาตัวเลขที่น้อยสุดมาหาร ก็มันจะได้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนั่นเอง ดังนั้นนี่คือการทดลองอันที่หนึ่งนะคะ เนี่ย อันนี้คือการทดลองที่หนึ่ง เสร็จแล้วเขาบอกว่ามันมีวิธีการทดลองอื่นด้วยนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ แล้วถ้าเกิดเรานำโลหะแมกนีเซียมมาเท่านี้กรัมนะคะ เผากับออกซิเจนเท่านี้กรัม ก็เป็นแมกนีเซียมออกไซด์ทั้งหมดเหมือนกัน ก็คืออันนี้เป็นการทดลองอันที่สองนะคะ เขาถามว่าผลการทดลองอันนี้ค่ะ เป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่ไหม ซึ่งครูเพิ่งสอนไปว่ากฎสัดส่วนคงที่อะหมายความว่าไม่ว่าเราจะทดลองด้วยวิธีการใดก็ตามอะค่ะนักเรียน เอ่อ เวลาเราหาอัตราส่วนโดยมวลนะคะ มันจะได้เป็นค่าคงที่ ดังนั้นตอนนี้เราหาอัตราส่วนโดยมวลนะคะ ของการทดลองที่หนึ่งแล้วมันคือ หนึ่งจุดห้า ต่อหนึ่ง เราก็มาหาอัตราส่วนโดยมวลของอันที่สองนะคะ เนี่ย แสดงว่าเขาเผานะคะ เขาเอาแมกนีเซียมเนี่ยมา สองจุดสี่สอง กรัม มาเผากับแก๊สออกซิเจนอีก หนึ่งจุดหกหนึ่ง กรัมนะคะ เขาบอกว่าเกิดเป็นแมกนีเซียมออกไซด์ทั้งหมดเลย อันนี้คือสารประกอบที่เกิดขึ้นนะนักเรียน เราอยากรู้ไอ้สารประกอบที่เกิดขึ้นเนี่ยนักเรียนมันมีองค์ประกอบของธาตุสองธาตุใช่ไหม ก็คือมีแมกนีเซียมกับออกซิเจน แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่ามันมีแมกนีเซียมเท่าไหร่ คือยังไงก็ต้องมีแมกนีเซียมอยู่ สองจุดสี่สอง นักเรียน แล้วก็ต้องมีออกซิเจนอยู่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ที่เป็นรวมกันแล้วได้เท่านี้ เพราะว่าจริงๆมันจะมีอีกกฎหนึ่งเขาเรียกว่ากฎทรงมวลนะคะ มวลก่อนเกิดปฏิกิริยาก็ต้องเท่ากับมวลหลังเกิด แล้วมันเกิดแค่แมกนีเซียมออกไซด์ค่ะ มันก็จะต้องมีองค์ประกอบเท่านี้แหละ เพราะฉะนั้นหลังจากเรารู้ว่าสารที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาค่ะ มีแมกนีเซียม สองจุดสี่สอง ต่อออกซิเจน หนึ่งจุดหกหนึ่ง เราก็เอามาเปรียบเทียบตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราทำได้ไงต่อ เราก็หาด้วยตัวเลขที่น้อยที่สุดก็คือเอา หนึ่งจุดหกหนึ่ง อะค่ะ หารตลอด ก็จะได้ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ต่อ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะทดลองด้วยวิธีการใดก็ตาม เปลี่ยนสัดส่วนยังไงก็ตามอะค่ะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ อัตราส่วนโดยมวลก็เท่ากัน มันก็เลยเป็นกฎสัดส่วนคงที่นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้หาอัตราส่วนโดยโมลด้วย โดยโมล ก็ในเมื่อเรารู้โดยมวลแล้วว่าโดยมวลคือ หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่งจุดศูนย์ การเปลี่ยนมวลเป็นมวลนะคะ รอบนี้เราต้องหาร นักเรียนชอบผิดตรงนี้นะ เราต้องหาร อันนี้หาร หารด้วยมวลอะตอมนะคะ มวลอะตอมของธาตุนั้นนะ ตอนนี้เรามีส่วนผสมระหว่างแมกนีเซียมกับออกซิเจนนะคะ เราต้องหารด้วยมวลอะตอม เราก็จะรู้โมลนั่นเอง ก็ได้เป็น หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ได้มา เป็น หนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง อ่ะ โอเค